คนไหนนะคะถ้าเส้นคิ้วเข้มหนาเส้นคิ้วหนาๆใหญ่ๆเลยนะคะก็คือในเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อมั่น
ค่ะ
ของตัวเองจะสูงมาก
ไม่ผ่านไหมคะอาจารย์
ค่ะ ก็ถือว่าของอันนี้ก็คืออาจจะเป็นคิ้วที่เขียนด้วยต้องบอกว่าผู้หญิงเนี่ยจะดูคิ้วยากแต่คุณผู้ชายเนี่ยจะดูแล้วที่สำคัญนะคะคิ้วเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของญาติพี่น้องด้วย
อ๋อใช่ค่ะ อืม ค่ะอาจารย์
คนไหนถ้าเส้นคิ้วละเอียดไปแนวทางเดียวกันเนี่ยพี่น้องมักจะรักกลมเกลียวสามัคคีกันแต่คนไหนถ้าคิ้วสั้นๆเล็กๆแล้วแตกกระจายนะคะไม่เป็นระเบียบเนี่ยพี่น้องมากก็เหมือนพี่น้องน้อยไม่ค่อยดูแลเกื้อกูลกัน
ค่ะ ค่ะอาจารย์
เดี๋ยวกลับไปดูพี่น้องหรือไปดูคิ้วเราเองเลยนะคะว่าคิ้วเป็นแบบไหน
ค่ะอาจารย์
นะคะ
และคิ้วยกคิ้วตกล่ะครับอาจารย์มีส่วนไหมครับ
คิ้วตกเนี่ยเป็นคิ้วที่เหมือนกับหางคิ้วห้อยลง
ค่ะ
นะคะดูแล้วเหมือนกับหดหู่ไงฮะ นะคะดูเหมือนกับไม่สดใสไม่สดชื่นนะคะแต่ถ้าโดยตามหลักโหงวเฮ้งก็คือคนที่หางคิ้วตกหางคิ้วห้อยลงเนี่ยมักจะเกรงใจคน
อ๋อ
แล้วก็อ่อนน้อมถ่อมตนเหมือนต้นข้าวที่มันลู่ลงไปเนี่ยอ่อนน้
ค่ะอาจารย์
อมถ่อมตนนะคะแล้วก็อาจจะเป็นคนที่ไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
แล้วในส่วนของดวงตาล่ะคะอาจารย์คนที่มีหางตาตกลงอย่างนี้เขา
ดวงตาเป็นหน้าต่างของดวงใจ
ใช่ค่ะ
นะคะคนเราจะคบใครก็แล้วแต่นะคะถ้าเราเหมือนกับมองแววตาของคนจะรู้เลยว่าคนคนนี้เนี่ยมีจิตแบบไหน
ค่ะ
นะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยสายของอาจารย์จริงๆก็คือในเรื่องของการจะพูดคุยกับใครก็แล้วแต่นะคะอาจารย์มักจะให้เนี่ยพูดคุยแล้วก็มองหน้ากันตรงๆแต่ถ้าเราคุยกันใช่ไหมคะแล้วเหมือนกับคนนี้เนี่ยเราคุยเสร็จแล้วเนี่ยหลบสายตามองเหมือนกับไม่โต้ตอบสายตาเรานะคะ
ค่ะ
ในหลักโหราศาสตร์ของการดูโหงวเฮ้งก็คือคนนี้เนี่ยเชื่อใจยาก
อ๋อ
คบยากไม่จริงใจ
อ๋อ
คือคุยกับเราแต่ความรู้สึกล็อกเล็กไงฮะ เหมือนกับดวงตาเนี่ยไม่มั่นคงไม่จริงใจพูดง่ายๆ
ค่ะ คุณหมอคะคุณหมอช่วยได้ไหมคะเรื่องของความมั่นคง
ดวงตา
เรื่องของดวงตาไม่ให้กระดิกตาเหรอครับ
ดวงตาค่ะ ใช่ค่ะ
เรื่องไม่กระดิกตานี่ถ้าจะยากนะครับเพราะว่าถ้าหัวคนกระดิกตาไม่ได้เนี่ยอาจจะมองไม่ค่อยชัดนิดนึงเรื่องกระดิกตานี่อาจจะช่วยไม่ได้นะครับแต่ถ้าใครคิ้วตกคิ้วไม่สวยเนี่ยช่วยได้ครับ
แล้วเรื่อง อ่า ค่ะ
คือหลักการแพทย์ของเราเนี่ยเราเชื่อว่านะครับถ้าเป็นผู้ชายนะครับคิ้วควรจะเป็นแบบ horizontal ก็คือคิ้วไม่ควรจะเชิดสูงมากนะเพราะถ้าคิ้วสูงมากเนี่ยมันจะดูตุ๊ดเกินไปนะครับ
อ๋อ
แต่ในขณะที่ผู้หญิงเนี่ยควรจะมีคิ้วลักษณะเรียกว่าเป็น arch bar
อ่า
ก็คือมีคิ้วตก2/3เนี่ยเชิดขึ้นและอีก1/3เนี่ยตกลงเล็กน้อยนะครับ
อืม
ลักษณะคิ้วก็จะโก่งสวยงาม
ค่ะ
ซึ่งเราสามารถที่จะปรับรูปคิ้วได้ด้วยการใช้สารลดริ้วรอยนะครับซึ่งจะบอกว่าการปรับรูปคิ้วเนี่ยพอเราปรับรูปคิ้วยกคิ้วขึ้นปั๊บเนี่ยตามันจะดูกลมโตขึ้นด้วยอยู่แล้วเพราะมันมีการยกเปลือกตาขึ้นด้วยนะครับแต่ การยุ่งกับคิ้วเนี่ยมันเป็นกล้ามเนื้อมัดเล็กๆที่ค่อนข้างสลับซับซ้อนเพราะฉะนั้นคุณหมอที่
ค่ะ
จะใช้สารเติมเต็มสารลดเลือนริ้วรอยนะครับหรือโบท็อกซ์เนี่ยในการช่วยปรับรูปคิ้วเนี่ยก็จะต้องเป็นคุณหมอที่มีความรู้ความสามารถแล้วก็มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของกล้ามเนื้อรอบๆดวงตารวมถึงคิ้วเป็นอย่างดีเพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเกิดอยากยกตรงนี้แต่กลายเป็นไปกดมันตกลงมาอยากจะกดตรงนี้แต่ไปยกมันขึ้นก็ทำให้รูปคิ้วเสียศูนย์ไปซะเปล่าๆนะครับถึงบอกว่าการยกคิ้วเนี่ยเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนและต้องอาศัยประสบการณ์มากๆครับ
ค่ะ อืม